สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะยินดีต้อนรับสู่ Roblox ภายในเกม Grow a Garden กันนะครับผมสำหรับวันนี้ทุกคนลองสังเกตที่ด้านล่างฮะ ด้านล่างเลยตรงเลข 2 ตรงนั้นแหละ Fossil Light Seeds นี่ครับ รูปร่างลักษณะของมัน <laughs> โอเคเผื่อใครอาจจะสงสัยอยู่อีกว่ามันทำไม นี่ครับ เรามาดูที่ส่วนนี้กันดีกว่า Ancient Seed Pack กดเข้าไปที่ตรงนี้ครับ แล้วก็ดูที่อันนี้ฮะ 0.5% คือ โอ้โห ผมไม่คาดคิดเลยนะ เปิดแค่ถุงเดียวด้วย ประเด็นมันอยู่ตรงนี้นั่นแหละ เปิดแค่ถุงเดียว แล้วเปิดตอนที่ผมไม่ได้อัดด้วย โอ้โห โคตรเซ็ง ตอนอัดนี่ได้นี่ใช่ไหม Stone Bite โอ้โห ได้คู่เลย พอไม่ได้อัดปุ๊บ ออกปั๊บ 0.5% ออกแบบดื้อๆเลย โอเค ก็ได้มาแล้วนะฮะ เมล็ด seed ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ซึ่งก็ค่อนข้างเจ๋งเลย เดี๋ยวเราไปปลูกกัน มาขอปลูกทิ้งไว้ตรงนี้แล้วกันนะ หรือว่าตรงนี้ดิ เอาตรงนี้ดีกว่าเนาะ เดี๋ยวผมเอาไอ้เจ้าน้ำพุตรงนี้ออกก่อน โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวปลูกไว้ตรงนี้เลย จื๊บ Fossil Light เป็นระดับ DY นะ โอ้โห ได้มาเฉย งงเหมือนกัน เอาละติดสปริงเกอร์ไปสักเล็กน้อยแล้วกันนะ เอาสปริงเกอร์ที่เร่งโตก็พอ basic นี่เร่งโตไหม ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าผมมีเยอะมากๆก็อ่ะวางไป <laughs> ตามด้วยรดน้ำรดน้ำอยู่นี่ โอ้โห มีเป็นพันเลยเนี่ย เยอะจัด โอ้โตนานอยู่เลยเนี่ยทำไปเล่น นี่ผมกดไปตั้งหลายจึก <laughs> ผมกดไปเยอะมาก โตนิดเดียวเองนะครับ เดี๋ยวเอาเป็นว่ารอให้โต 100% ก่อน ก็เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ย ผมก็จะขายผลผลิตแบบธรรมดา แล้วก็แบบจัดเต็มด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าแบบจัดเต็มเนี่ยจะขายได้เท่าไหร่ ก็รอดูแล้วกันโอเค 100% แล้ว เดี๋ยวมาดูแบบมุมกว้างกัน โอ้โห นี่ผม <laughs> โอ้โห ใช้ที่รดน้ำโคตรเยอะ โอเค นี่ครับ โอ้โห คือต้นใหญ่มากฮะ และให้ผลเรื่อยๆนะ อันนี้บอกไว้ก่อน แต่ว่าผลน่าจะมานานดูแล เพราะว่าต้นหนึ่งมันน่าจะให้ผลที่ค่อนข้างเยอะ ก็คือให้มากกว่าหนึ่งนั่นแหละ คือก็ต้องทำความเข้าใจก่อนนะ ผลที่ให้เรื่อยๆ กับผลที่เก็บได้แค่ครั้งเดียวเนี่ยจะมีราคาที่ต่างกันค่อนข้างเยอะ ผลที่เก็บได้แค่ครั้งเดียวเนี่ยจะมีราคาที่สูงกว่า ผลที่ให้เรื่อยๆอยู่แล้ว แต่อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับระดับความหายากด้วยเนาะ เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยก็ต้องรอผลด้วย ในเมื่อโตเต็มที่แล้วก็นั่นแหละ จริงๆ พวกพืชผลอะไรพวกนี้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับสัตว์เลี้ยงด้วยนะ ถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยผมแนะนำให้เป็นสัตว์เลี้ยงที่อยู่ในช่วงนั้นละกัน อย่างเช่นช่วงนี้นะครับ แล้วก็กับผลนี้ด้วย Fossil Light อันนี้เนี่ยก็จะอยู่ในช่วงไอ้นี่ฮะอีเวนต์ไดโนเสาร์ก็แนะนำให้ใช้สัตว์เลี้ยงที่อยู่ในอีเวนต์นี้จะดีที่สุดนั่นเอง อย่างของผมตอนนี้ก็มีอยู่2ตัวนี้ครับ นี่มาดูที่ตัวนี้กันก่อนเป็น Raptor นะครับ Raptor ตัวนี้เนี่ยก็จะให้ ติดกลายพันธุ์เป็น Amber ฮะ แต่ว่าโอกาสเนี่ยจะอยู่ที่ 0.35% แต่มันก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะครับ โอกาสตรงนี้ตามความหายาก มาดูที่ 2 กันอันนี้ก็คือเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ให้กับผู้เล่นนะ 14.43% โอ้ก็โอเค ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือตัวนี้นะ มันชื่อว่าอะไรเนี่ย สเตโกซอรัสใช่ไหม <laughs> ไม่แน่ใจ ความสามารถก็คือ อ๋อ เป็น double อีกแล้ว ก็คือให้ผลผลิตแบบ 2 เท่า ก็จะมีโอกาสอยู่ที่ 8.46% นะ แต่ว่าจะเพิ่มไปอีกนะครับ ถ้าเป็นพืชในตระกูล เนี่ย ตระกูลอันเนี้ย Prehistoric ก็เป็นพืชที่อยู่ในอีเวนต์นี้นั่นแหละ ก็อยู่ใน Ancient Seed ทั้งหมดเลย ก็จะมีโอกาสเพิ่มไปอีกเป็น 5.31% ก็เยอะขึ้นนะครับ ผมเลยแนะนำให้ใช้สัตว์เลี้ยงที่คู่กับเมล็ด seed อันนั้นๆด้วย หรือถ้าใครที่เล่นจนเซียนแล้วก็ลองหาสัตว์เลี้ยงที่เข้ากันกับพืชนั้นๆก็ได้เช่นเดียวกัน เอาละผมก็พูดมาเยอะแล้วนะ ผมยังไม่เห็นผลเลย <laughs> ผลอยู่ไหนเอ่ย ขอสักอันได้ไหม นี่เหมือนผมจะเห็นแล้ว นี่ครับสีม่วงๆอันนี้น่าจะใช่นะ อย่างที่บอกนะว่าผมจะนำผลที่เป็นแบบธรรมดาเอาไปขายก่อน เพื่อที่จะดูราคาว่าราคาเท่าไหร่ ยังไงก็รอดูก่อนนะครับ โอเค ได้แล้วนะ ลองเก็บดูนะจื๊บก็น้ำหนักอยู่ที่ 5.25 กิโล ว่าแต่ผลเป็นสีม่วงเหรอเนี่ย ถ้าดูในนี้เนี่ยมันออกแดงๆนะครับ หรือว่ามันมีแบบยังไงอะโตเต็มที่กว่านี้เหรอ ใช่ไหมเดี๋ยวผมลองเอาวันนี้ไปขายดูก่อน คืออันนี้ขายได้แล้วสวัสดีครับ ขอต้องการขายสิ่งนี้หน่อย โอ้โห 150,000 อันเดียว 150,000 อันเดียว 150,000 ผมขอลองเปรียบเทียบกับต้นซันคอยนี่ของผมหน่อยนะครับ อยู่ที่ 12 กิโลนะ ไม่ติดอะไรเหมือนกัน พืชผลเพียวๆ อันนี้เท่าไหร่เอ่ย ขอแบบหนำๆ130,000ครับ โอ้โห คนละเรื่อง คนละเรื่องเลย แต่เอาจริงนะสีมันเนี่ยสีมันออกไม่เหมือนกันนะผมคิดว่ามันมีโตเต็มที่กว่านี้เหรอ เดี๋ยวผมขอลองไป search ดูหน่อยนะ หาข้อมูลแป๊บหนึ่ง เท่าที่ผมไปดูมานะ ก็คือมันจะมีอยู่2สีด้วยกัน ก็จะมีสีฟ้าแบบที่เห็นตะกี้นี้นี่แหละ กับสีน้ำตาลแดง ก็คือสีแบบนี้นะครับ ซึ่งเท่าที่ผมไปหาข้อมูลมาเขาไม่ได้บอกว่าราคาจะต่างกัน แค่บอกว่ามันมี2สีแค่นั้นเอง ก็แสดงว่าราคาก็ไม่ต่างกันนั่นแหละ โอ้เดี๋ยวสิโอ้ไม่ใช่สีฟ้าครับ สีม่วง <laughs> พูดผิดสีม่วง จะมีสีม่วงกับสีน้ำตาลแดงประมาณนั้น เอาละมา ในเมื่อเราได้เห็นพืชแบบปกติโดยที่ไม่ได้ติดกลายพันธุ์อะไร ก็ราคาอย่างที่เห็นเลย สูงจะจัด แต่อย่างที่บอกนะครับว่ามันก็ยังไม่ได้สูงที่สุดนะ เพราะว่ามันเป็นพืชที่ให้ผลเรื่อยๆ ราคาก็ตามอย่างที่เห็น แต่ไม่เป็นไรฮะ อันนี้คือผลที่หาค่อนข้างยาก นานๆทีจะได้ ก็ต้องมาลองทำกันหน่อย เอาละสปริงเกอร์ที่ผมมีก็ จำได้ว่ามันมีที่เคลือบด้วยนี่นะนี่ honey sprinkler นะครับ ตัวนี้เลยเอามา ก็ไว้เคลือบ honey เนาะ นอกนั้นที่เคลือบผมก็จะเป็นในเรื่องของสเปรย์หมดแล้ว เดี๋ยวสเปรย์นี้ผมจะเจาะจงใส่นะ โดยผมจะเจาะจงไปที่ rainbow rainbow นี่ผมไม่แน่ใจว่าคือการกลายพันธุ์ไหมนะ จริงๆผมก็ยังสับสนกับเรื่องพวกนี้อยู่นะครับ มันจะมีแบบธรรมดาพืชผลธรรมดาเป็นทองแล้วก็เป็น rainbow rainbow เนี้ยดีที่สุดราคาสูงที่สุดแล้ว ซึ่ง rainbow เนี้ยถ้าไปคู่กับการกลายพันธุ์อื่นๆเนี่ยติดนู่นติดนี่เข้าไปอีกอะราคามันก็จะสูงมากที่สุด ผมก็จะเน้นที่ rainbow แล้วกัน อันไหนได้ rainbow ทำอันนั้นเลย แต่ถ้ามันไม่มาจริงๆเนี่ยเอา golden ก็ได้ หรือธรรมดาก็ได้ถ้ามันไม่มาจริงๆนะครับ เอาละผมก็มีสปริงเกอร์ตามนี้นะ master ก็ยังไม่ได้ได้ยากมากๆ เอาละก็กำลังมีพืชผลที่โตกันอย่างต่อเนื่องอยู่นะครับ ด้านบนนู้นเลย อ่ะก็มาฮะ basic ใส่ลงไปใส่ไปเยอะๆเลย basic ตามด้วย advanced godly แล้วก็ honey จึ๊บโอเค อ่ะเดี๋ยวรอชมกันนะครับ <laughs> เดี๋ยวรอชมกัน เก็บพวก sun coin นี้ด้วยนะ อย่างน้อยๆก็ทำแล้วก็เอาให้มันได้คุ้มๆหน่อย <laughs> อย่างที่บอกนะครับ ผมจะเล็งที่เป็น rainbow ใช่ ผมได้ที่ติด honey มาด้วยนะ แต่อยู่ตรงไหนแล้วผม นั่นดิ อยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย นี่ครับ นี่ครับ ที่ติด honey นะ อันนี้ก็แค่ 3 กิโลเอง เดี๋ยวมาดูกันว่าอันนี้จะเท่าไหร่ จัดไป 300,000ข้าวครับ ติด honey โอ้โห เดี๋ยวรอเลย แบบจัดหนักจัดเต็มว่าจะได้เท่าไหร่ อ่ะทุกคนตอนนี้ก็ยังคงทำอย่างต่อเนื่องนะครับ มันยังไม่มาเลยที่ขอแค่ golden ก็ได้ผมคิดว่า rainbow มันยากแล้วเพราะว่าสปริงเกอร์แบบ master ผมไม่มีอ่ะ มาดูอันนี้กันนะครับ อันนี้อยู่ที่ 6.96 กิโลค่อนข้างใหญ่มากๆนะ ติด honey ด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าราคาเท่าไหร่สวัสดีฮะ ชิ้นนี้เท่าไหร่เอ่ย1.3 ล้าน อันเดียว1.3 ล้าน เอาเรื่องจะจัด เอาละสปริงเกอร์หมดแล้วนะ ก็ไม่มีวี่แววเลยครับ ที่จะเป็น golden อ่ะสปริงเกอร์อีกสักชุดหนึ่งชุดสุดท้ายแล้ว หลังจากนี้ไม่เอาแล้วนะครับ ได้แบบไหนก็เอาแบบนั้นนั่นแหละจึ๊บโอเคไป รอกันอีกรอบ ขอเถอะ rainbow ไม่ก็ golden เอาอะไรมาก็ได้ ขอแบบใหญ่ๆด้วย เออจะว่าไปตะกี้นี้ได้1.3 ล้านใช่ไหมเออถ้าผมใส่ช็อคที่แบบเป็นฟ้าผ่าไปด้วยเนี่ย อันนั้นมันคูณ100นะครับ นั่นก็แสดงว่าอาจจะถึง 10 ล้าน เอ้ย100 ล้าน เอออุ้ยอุ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ golden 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 ได้แล้วครับ นี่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 ผลนี้เลยนะ golden ฮะ ไม่ต้องแล้วฮะ rainbow เอา golden พอ rainbow มันน่าจะยากจริงๆ อ่ะเดี๋ยวรอก่อนนะครับ ผลค่อนข้างใหญ่ด้วย เดี๋ยวจะอัดแบบจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าราคาจะเท่าไหร่ ตอนนี้ผมมีสเปรย์แค่ 3 อย่างเองเหรอ แล้วผมขาดอะไรอ่ะ ถ้าจริงๆที่ craft ได้เนี่ยมันจะมี 4 นะ ต้องไปเช็คแป๊บหนึ่ง ตรงนี้ที่หนึ่งนะครับที่ craft ในช่วงกิจกรรมนี้ก็จะเป็นในส่วนของตรงนี้นะ เป็น amber ซึ่งผมมีอันนึงแล้วนะครับ craft ทิ้งไว้ แล้วก็ไปดูที่ร้าน craft ตรงนู้นกัน ผมมีช็อกกับช็อกโกแลต แสดงว่าขาด shield ฮะ นี่ โอ้ shield ใช้ godly โอ้โหแพงจังพี่ คือถ้าเปลี่ยนจาก god เป็นอย่างอื่นนี่กำลังดีนะ อันนี้ god เลยมันไม่ได้หาง่ายๆนะ แต่มันต้องทำครับ เพื่อให้พืชผลของผมมันมีมูลค่ามากที่สุด อ่ะ ก็ต้องยอมเสียไปหนึ่งเรียบร้อย รอ 5 นาทีครับ พืชผลของผมก็น่าจะโตเต็มที่พอดี อ่ะ ไปกันต่อ โอเคครับ เรียบร้อยแล้ว ติดแบบติดเยอะมากๆนะ ก็จะมีติดโกนะครับ แล้วก็ Wild Stuck แล้วก็ honey อีก 3 อันนี้ถือว่าโอเคเลย แต่ว่าคูณเท่าไหร่บ้างนั้นไม่ทราบเหมือนกันฮะ เอาเป็นว่าเรื่องคูณเนี่ยก็น่าจะคูณไม่ได้เยอะหรอก ยกเว้นโกวันนี้ 25 มั้ง ถ้าผิดพลาดยังไงต้องขออภัยด้วยนะ เอามาฮะ เดี๋ยวเราจะใส่ amber ลงไปก่อน amber อันนี้ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 2 ไม่ก็ 3นี่แหละ หรืออาจจะ 5 แต่ไม่ถึง 10 หรอกครับ อ่ะ ใส่ไป 1 เรียบร้อย มาดูช็อกกันบ้างนะครับ ช็อกอันนี้เป็นแบบสายฟ้านะ อันนี้คูณ100เลยนะครับ ถือว่าจัดหนักจัดเต็มมากๆ ใส่เข้าไปอีก อ่ะ แล้วก็ช็อกโกแลต อันนี้ก็คูณไม่เยอะ ใส่เข้าไป แล้วก็ชิลครับ ติดเข้าไปอีก จึ๊บ หมดฮะ ติดเท่านี้ <laughs> โอ้โห 1 2 3 4 5 6 7 ติด 7 อัน จริงๆมันจะมีแบบอันอื่นด้วยอะที่มันจะเพิ่มให้เยอะกว่านี้ แต่พวกนั้นผมไม่มีไง อ่ะ ช่างเตอะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเอาอันนี้ไปขายกันดูนะครับ ว่าจะได้เท่าไหร่ ให้ทายก่อนว่ามันจะเกิน100 ล้านหรือเปล่า คือแน่นอนครับ ถ้าผมเอาเท่านี้ไปขายเนี่ย จริงๆมันทำให้คุ้มได้กว่านี้ แต่ว่ามันต้องรอฮะ ทุกคนมันรอนานมาก กว่าจะให้ติดแบบทุกกายพันธุ์แบบนี้มันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมยกเว้นว่าจะเปิดเกมทิ้งไว้อะอันนี้ก็น่าจะได้อยู่อ่ะแต่ผมคงไม่ทำแบบนั้น มาครับ เดี๋ยวเราเอาอันนี้ไปขายกันฮะ โอ้โห เท่านี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่นะหวัสดีครับ อันนี้ผมจะขายเลยนะ ไม่ต้องประเมินราคา ขายไปเลย มาครับ 1 2 3 let's go โอ้โห พันล้าน พันเท่าไหร่ไม่รู้แต่พันล้าน โอ้โหครั้งแรกได้ขนาดนี้อันนี้คือครั้งแรกจริงๆนะครับที่ผมขายได้แบบหลักพันล้านอะโอ้โห คือถ้าติดเรนโบว์นี่ผมคิดว่าน่าจะ 2,000 ล้านได้อยู่โอ้แต่แค่นี้ก็โอ้โห โอ้โหเกินตัวมากเยอะจัดโอเคครับทุกคน เอาเป็นว่าฟอสซิลไลท์อันนี้เนี่ยมันดีที่สุดแล้วในตอนนี้เป็นพืชผลที่ให้ผลผลิตได้เรื่อยๆด้วย ผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะชอบแต่แค่มันออกยากจริงๆผมแทบไม่ได้คาดหวังกับพวกระดับนี้เลยนะเพราะมันน่าจะออกยากจริงๆแต่ไอตอนนั้นนะผมสุ่มไปแบบไม่ได้คิดอะไรเลยสุ่มไปก็ว่าจะเอาพืชผลอะไรก็ได้ที่ให้ผลผลิตเรื่อยๆอ่ะแต่ดันได้ไอ้นี่ครับ <laughs> งงเลยได้เฉยแถมไม่ได้อัดด้วยโคตรเซ็งอ่ะช่างเถอะเอาเป็นว่าเรื่องมันผ่านมาแล้วผมก็ได้ผลที่ drop ยากที่สุดมาไว้ครอบครองเป็นครั้งแรกด้วยนะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วกันถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมก็อยากจะให้มันติด rainbow นะก็จะพยายามทำแล้วกันแต่แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งผมขอฝากคลิปที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้ให้กับทุกคนไว้กันด้วยก็เป็นคลิปสนุกๆจากผมนั่นแหละลองกดเข้าไปดูกันได้แล้วก็ฝากการสมัครสมาชิกไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นั้นสวัสดีครับผม